นะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์นั่นเองนะคะคุณธวัชชัยเมื่อเช้านี้ก็ยังเกาะติดสถานการณ์การแกว่งของทางด้านตลาดหุ้นไทยนะคะว่ายังอยู่ในกรอบ 1470 นะคะกับ 1,500 จุดอยู่นะคะก็ต้องดูนะคะว่าแนวโน้มที่จะไปแตะตรงที่เขาพูดคำว่าแก็บก่อนที่จะกระโดดลงมานั่นเองนะคะว่าจะสามารถขึ้นไปต่อได้หรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัยคะ
ครับฮัลโหลครับพี่บอล
ค่ะค่ะ ตอนนี้เองนะคะหุ้นที่ดันตลาดเมื่อสักครู่ที่เห็นขึ้นมามีบ้านปูตอนนี้ก็ถอยลงไปพรวดเดียวปตท.เช่นกันนะคะจาก360ก็พรวดเดียวไป5บาทในช่วงนาทีนี้นะคะมองดูว่าจะเป็นทิศทางไหนต่อคะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับก็เหมือนเดิมพี่บอลก็คือ1470
เหมือนเดิมนะคะ
นะครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมยืนอยู่เนี่ยเพราะว่ามันช่วงเนี้ยเป็นช่วงประกาศงบไงครับ
ค่ะ ค่ะ
นั้นก็ตลาดจะหมุนเล่นเป็นรายกลุ่มนะครับกลุ่มที่ลุ้นต่อไปได้คือก็คงจะเป็นพวกพลังงานแล้วก็จะไปสื่อสาร
ค่ะ
นะครับก็หมุนไปแล้วแหละครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับพี่ม่อน
ตอนนี้บ้านปูนะคะก็วิ่งมาเพราะวันนี้มีการประกาศจองหุ้นลูกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับครับ
เป็นการทำนิวไฮขึ้นมาในรอบนี้นะคะ
ก็ ใช่แล้วก็แกว่งโหแกว่งเยอะมากเลยอะบาทกว่า
ใช่ใช่ขึ้นลงทันทีเลยนะคะ
นะครับ ใช่หัวใจจะวาย <laughs>
ค่ะเมื่อเช้า
คือไป อะอะไรนะครับ
เมื่อสักครู่ขึ้นไป 19.50 บาทแล้วกดลงมา 18.90 บาทนะคะหายไป60ตังค์นะคะ
ใช่ใช่ครับผมว่าเล่น
คนมี
อะไรนะครับ
คนมีบ้านปูต้องทำยังไงคะ
โหผมว่าก็เขาขายมาแล้วก็เราก็ขายไปนะครับ
แล้วท่านที่จะตาม
ถ้ามีกำไรนะ ก็ถ้า
Single Stock Future แล้วฮะ
ก็ ผมว่าก็ถ้ามีก็ขายอะครับส่วน
ถ้ามีขาย
อย่าไป bet เกมนี้เลยครับมันผมว่าเอาเกมนี้ดีกว่าที่ผมเลือกให้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วก็เมื่อเช้าก็พูดไปละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมว่าไปเล่นตัวที่มี
ค่ะ
story แล้วก็ตัวที่ยังไม่ประกาศงบอย่าง
ค่ะ
ICT อ่ะ InTouch อย่างเงี้ยยังไม่ประกาศงบนะครับ CK ก็มี
ค่ะ ค่ะ
story แล้วเราไปเอา
อืม
block trade อะเล่นเก็งกำไรคือผมยังมองว่า2สัปดาห์นี้ยังเล่นได้ไงครับ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วง กรอบผมว่าตลาดยังสวิงไม่อาจจะไม่ขึ้นแรงแต่ก็ไม่มีลงแรง นะครับโอกาสลงแรงก็น้อยนะครับนั้น
ค่ะ อืม
ผมว่าเก็งกำไรโดยใช้ block trade เนี่ยของตัว CK แล้วก็ InTouch เนี่ย นะครับก็ได้ตัว CK นะครับอย่างยกตัวอย่างนะพี่ม่อนอย่าง CK เนี่ย
ค่ะ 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 CK นะฮะ
ถ้าเรา ใช่ถ้าเราไปเล่น block trade นะ
ค่ะ
ครับ เอาร้อยเอาเต็มเต็ม100สัญญาเลย
ค่ะ
นะครับใช้เงินแค่ 304,000 บาท
ค่ะ
ไอ้
ค่ะ
304,000 บาทเนี่ยเราได้ stock future ของ block trade 100สัญญา นะครับสัญญาละพันหุ้นก็คือแสนหุ้น นะครับCK
อืม
แสนหุ้นที่ราคาประมาณ29 บาทเนี่ยนะครับมันคือ2.9 ล้านนะครับ
ค่ะ
มูลค่าการลงทุน2.9 ล้านแต่ใช้เงินแค่ 304,000 บาทเป็นเงินวางหลักประกันในบัญชีฟิวเจอร์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีCK ร้อยแสนหุ้น นะครับก็ผมว่าเล่นตอนนี้ CK เนี่ย ตอนนี้พยายามจะปิด gap อยู่ผมว่าถ้าปิด gap ได้ แล้วไปยืน30ได้นะครับแล้วต่อจากนี้เล่นไป ต้นเดือนพฤศจิกต้นเดือนหน้าครับที่กำลังจะเปิดประมูลเนี่ย ผมว่า ก็ลุ้นได้ครับลุ้นไป ไฮเดิมอะพี่ม่อน
ค่ะ
34 บาทอะ
อ๋อค่ะ
ผมว่าพอไหวอะนะครับใช้เงินก็น้อยด้วยแล้วก็
อืม
หุ้นก็คือมันลงมาเยอะครับพี่ม่อนมันก็
ค่ะ
ดีดกลับไปเนี่ยตอนนี้ดีดกลับไปได้ไม่ถึงครึ่งทางเลย นะครับถ้าเอาใช้
ค่ะ
Fibo ก็ได้อะใช้ Fibo นะครับวัดจากจุดสูงสุดคือ
อืม
34.50 แล้วลงมาจุดต่ำสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ประมาณ 24.50 เนี่ย นะครับตอนนี้เนี่ยเพิ่งมา test 50% นะครับถ้าจะขึ้นไปอีก
อืม
61.8 เนี่ยก็คือ 30.5 นะครับสมมุติเราเล่นเอา block trade นะครับ3เอาเล่นจากตรงนี้นะครับ 29.50 ไป 30.5 นะครับ ได้บาทหนึ่งนะบาทหนึ่งใช้ block trade เนี่ยใช้ วางเงินแค่ 304,000 เนี่ยนะครับได้กำไรเน็ตหักค่าคอมมิชชั่นก็ 83,500 อย่างเงี้ย คิดเป็นประมาณ
อืม
25% เลย
กำไรบาทหนึ่งนะฮะค่ะ
ของเงินลงทุน ใช่ 25% นะครับก็คือมันคือ
อืม
leverage ไงครับพี่ม่อน นะครับ
ค่ะ
leverage จากไอ้ตัว stock future block trade เนี่ยมันคือ 9.7 เท่านะครับไอ้นี่คือเราใช้เต็มๆนะ
ค่ะ
leverage ได้ 9.7 เท่าสูงกว่าพวก DW อะครับพี่ม่อน
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็แนะนำเก็งกำไรตัวนี้ดีกว่าผมว่าได้ลุ้น
ค่ะ
ปิดแก็ปแล้วขึ้นไปต่อรอรับ เปิดซองประมูลรถไฟฟ้า
ค่ะ
ครับ
อืม ก็น่าสน
อินทัชก็ได้จริงๆอินทัชก็ได้คืออินทัชเนี่ยที่คือทุกคนจะมองว่า
อืม
ICT เนี่ยไม่ดีเพราะว่าจะมี amortize แล้วก็ ค่าตัดจำหน่ายครับจาก license ของ Advance นะ
อืม
คืออินทัชถือ Advance เนี่ยโดนค่าตัดจำหน่ายจาก license 900 กับ 1,800 นะครับที่จะเริ่มต้นไตรมาส 3แล้วอีกต่อไปอ่ะมันเป็นก้อนค่อยๆทยอยมาครับต่อจากนี้นะครับดังนั้นคนก็มองกันว่ากลุ่มสื่อสารเนี่ยจะไม่ดีซึ่งผมว่าราคาที่มันลงมามันก็รับข่าวไปแล้วครับ
อืม
ว่าจะไม่ดีนะครับดังนั้นตอนนี้เราเล่นจากข้างล่างเลย นะครับก็ผมว่าก็มีโอกาสดีดมาอย่างอาจจะใช้ฟีโบนะครับ
ค่ะ
ลงรอบนี้นะครับตั้งแต่ 54 ลงมา low เนี่ยที่ประมาณ 49 นะครับ แล้ว เราบอกว่าเล่นเอา 50% ดีดขึ้นไปนะครับ ผมว่าเล่นไปแถว
อืม
56.5 เนี่ย มันเล่นได้ไงฮะรอบนี้นะครับ
อืม
จนถึงอินทัชก็คงประกาศประมาณต้นเดือนพฤศจิกนะครับ ผมว่าเล่นจาก 53 สลึงตรงเนี้ยไปที่ 56 50 เนี่ย เล่นได้ แล้วอินทัชนะครับ ไปใช้ block trade นะครับ อินทัช100 สัญญาของ block trade นะครับ100,000 หุ้นอินทัชเนี่ย 20 สัญญาก็เทรดได้ละพี่ม่อน
เท่าไหร่ค่ะใช้ เงิน
block trade หนึ่งบล็อกนะครับหนึ่งบล็อกเนี่ย20 สัญญา
เท่ากับเงิน
ใช้เงิน สัญญา 7,980 บาทนะครับงั้น 20 คูณ 7,980 ก็คือเงินลงทุนเนี่ย 159,600 บาท
ค่ะ
นะครับ มีมูลค่าการลงทุนในอินทัชเนี่ย 590,000 ครับ
ค่ะ
นะก็อาจจะเลเวลเลทน้อยหน่อยนะครับ
อืม
3.7 เท่านะครับ มูลค่าการลงทุน
อืม
590,000 ใช้เงิน 160,000 ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
นะแต่เราเล่นจากอินทัชนะครับ จากประมาณ 53 สลึงตรงนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เล่นไปประมาณ Fibo ดีดขึ้นไปนะครับ 56.5 นะฮะ
ค่ะ
56.5 สมมุตินะครับ เล่น 3 บาทตรงเนี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าได้นะครับ อันนี้คำนวณกำไรกรณีที่เราเล่นได้นะ จาก 53 ไป 56 เนี่ย ก็คือกำไรประมาณ 35% นะ
ค่ะ
ฮะก็ผมอันนี้ก็คือการใช้เลเวลเลทแหละ กรณีที่เรามั่นใจแต่ว่ากรณีที่ผิดทางนะครับ
ค่ะ
ก็คือจุด stop loss นะครับ ที่ผมแนะนำมาตลอดว่าผมจะเลิกแนะนำ trading ตอนนี้ก็คือหลุด 1470 นะครับ
อืม
หลุด 1470 stop loss แค่นั้นง่ายๆนะครับจุดยอมแพ้เรา
ค่ะ อืม
1470 ตอนนี้ 1477 นะครับ ก็เก็งกำไรใน 3 ตัวได้นะครับ อย่างธานี ที่เมื่อเช้า ออกไปละว่าเมื่อคืนงบออกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ออกมา
ค่ะ
new high แต่ว่าเป็น new high ที่ คนอาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า นักลงทุนอาจจะมองว่าน่าจะ new high มากกว่านี้นะครับจริงๆออกมา
ค่ะ
218 นี่คือ new high เป็นประวัติการณ์เลยนะครับ
อืม
แต่ว่านักลงทุนผมว่าอาจจะคาดหวังว่าน่าจะมากกว่านี้ เพราะว่า รายได้ก็โตนะครับสินเชื่อก็โต
อืม
แต่ว่าที่เขาไม่ได้ new high เยอะ เพราะว่า เขามีการตั้งสำรองนะครับ ที่เขา conservative ตามสภาพเศรษฐกิจเนี่ยฮะที่ชะลอตัวอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็มองว่าก็โอเคครับ เพราะว่ากำไรก็สูงอยู่แล้ว new high แต่ว่า ผู้บริหาร conservative ก็ มีการตั้งสำรองที่สูงกว่าปกติอย่างเงี้ยผมว่าก็ยึดหลัก conservative ก็ดีนะครับโดยแนวโน้มต่อจากนี้ของ PK โทษทีของธานีเนี่ยปีหน้าเนี่ยก็ยังดีอยู่ตามที่เคยเล่าให้ฟังนะครับงั้น วันนี้เนี่ยถ้ายืนแถวยืน gap ได้นะครับอย่าเพิ่ง stop loss นะครับรอลุ้นสัปดาห์หน้าดีกว่าเพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีประชุมนักวิเคราะห์นะครับวันที่27นะครับอาจจะมี อะไรดีๆหรืออาจนักวิเคราะห์อาจจะฟังข้อมูลแล้วอาจจะมามี เขียน paper เชิงบวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมมองภาพของธุรกิจธานีเนี่ยเขา ดีต่อเนื่องจนถึงปีหน้านะครับกำไรมีโอกาสทำ new high ได้ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะกรณี ของข้างในเขาอะ ก็คือมันจะมี
ค่ะ
หุ้นกู้ที่ครบกำหนดอายุนะครับที่จะหมดอายุปีนี้แล้วไปจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยเขาก็จะมีการรีไฟแนนซ์ที่จะมีดอกเบี้ยที่มีโอกาสที่จะต่ำลงนั้นต้นทุนทางการเงินเขาจะต่ำลงนะครับพวก spread พวก margin ของเขาเนี่ยมันจะสูงขึ้นนั้นโอกาสปีหน้าคือสภาพอุตสาหกรรมนะครับ ในกลุ่มรถบรรทุกที่เขาปล่อยสินเชื่อเยอะมากๆ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็โตอยู่แล้วแล้วเขาก็สามารถควบคุมต้นทุนได้เนี่ย นะครับมันยิ่งทำให้ margin เขาสูงนั้นเขาจะโตจากข้างในข้างนอกเลยพี่ม่อน นั้นผมก็เลยมองว่าในทางพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะกลับไป test ที่ high เดิมได้แล้วในทางเทคนิคเนี่ยนะครับภาพทางเทคนิคผมว่าก็ดีก็มีโอกาส ขึ้นไปตรงนั้นอยู่แล้วนะครับนั้นที่แนะนำไว้คนที่ซื้อไว้แล้วนะครับถือไว้ก่อนวันนี้นะครับย่อลงมาที่แนวรับ gap ตรงนี้นะครับแต่ยังไม่หลุดเนี่ยนะครับถือลองถือไปสัปดาห์หน้าครับลองไปดูว่า หลังประชุมนักวิเคราะห์วันที่27เนี่ยจะมีอะไร ราคาจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ค่อยมาดูเดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆครับค่อยไปดูว่าจะออกไหมนะครับหรือว่าถือขึ้นไปต่อนะครับตอนนี้ก็มีแค่3ตัวนะครับธานี CK แล้วก็อินทัช
ค่ะ
นะครับ
ส่วนทางด้านซีรีส์แซดล่ะคะ
ซีรีส์ Z นะครับ เหมือนเดิมครับพี่ม่อนก็คือ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
รอ short นะครับคือเรา
ค่ะ
long ตัว Stock Future เรา long block trade เราซื้อเก็งกำไรธานีละนะครับงั้นพอร์ตเราก็อยู่ทางฝั่ง long อยู่แล้วแต่ index เนี่ยอยากให้รอเก็บไว้รอ short มากกว่านะครับเพราะว่าผมว่าขึ้นไปยังไงเนี่ยตลาดเราผ่าน 1,500 ยากนะครับ
ค่ะ
เหตุผลก็คือตอนนี้ผมกังวลเรื่องแรงขายของนักลงทุนต่างชาตินะครับเพราะว่า ขายออกมาแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมาจนถึงเมื่อวาน นะครับตั้งแต่ 11 ถึง 17 เนี่ย ตุลานะครับขายออกมา 9,600 ล้านนะครับแต่ว่าต่างชาติเนี่ยยังถือตั้งแต่ต้นปีนะครับซื้อมา 25,000 ล้าน นะครับดังนั้น ถ้านักลงทุนต่างชาตินะครับเขากังวลมีความกังวลเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยที่ ตามที่ตลาดคาดไว้นะครับวันที่ 13-14 ที่จะประชุมเดือนธันวาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยดังนั้น ช่วงยิ่งใกล้วันตรงนั้นนะครับแล้วก็แต่เราตามเช็คตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐได้ฮะถ้าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีนะโน้มออกมาดีนะครับโอกาสที่จะขึ้นเนี่ย อีกสักครั้งหนึ่งในปีนี้ มีสูงถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าภาพเป็นอย่างนั้นนะครับก็หมายความว่า โอกาสที่โฟลจะไหลออกเนี่ยมันมีงั้นถ้าโฟลไหลออกเนี่ยผมกังวลว่า จะไม่มีใครรับได้อะนะครับทั้งกองทุนแล้วก็รายย่อยนะครับก็คนที่จะรับก็แน่นอนครับรายย่อยเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยขายไปแสนล้านละครับกองทุนเนี่ย ที่รับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ 11 ถึง 17 เนี่ย เป็นคนรับมาส่วนใหญ่ 20,000 ล้านเนี่ยนะครับยอดตั้งแต่ต้นปีก็ยังเป็นขายอยู่ดี 33,000 นะครับงั้นถ้าโฟขายเนี่ยผมว่า โอกาสที่เซ็ตจะขึ้นไปยืนเหนือ 1,500 เนี่ย มันก็จะมีน้อยนะครับดังนั้นตอนนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงจากเรื่องฟันโฟนะครับในการประชุมของเฟดในเดือนต้นเดือนกลางเดือนธันวา นะครับดังนั้นก็ ซีรีส์ Z เนี่ยเก็บไว้ short ดีกว่านะครับ
ค่ะที่บริเวณ960กับ955ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับเราก็เก็งกำไรไทยเอาแค่2สัปดาห์ ตอนนี้ครับพี่ม่อนเอาแค่2สัปดาห์เนี้ยน่า
ค่ะ ค่ะ
จะยังพอเล่นได้ตลาดน่าจะยังไม่ลงแต่ถ้ากรณีที่ลงนะครับก็คือจุดยอมแพ้นะครับ1470นะครับยอมแพ้
ค่ะ ค่ะ
stop loss ถ้าใครใช้ block trade ในการเล่น CK นะครับแล้วก็ InTouch นะครับก็จุดตรงนี้ครับดูตลาดก็จุดยอมแพ้ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าโอเคไม่หลุด1470นะครับก็ ยังลุ้นได้นะครับในตัว CK ก็คือเป้าเนี่ย ก็มองไว้แถว คือ เอาแค่30เอาแค่บาทนึงจริงๆเอาแค่บาทนึงก็กำไรอย่างที่ผมบอกแล้วอะถ้าใช้ block trade
ค่ะค่ะ อ่าค่ะค่ะ
นะครับแต่ผมมองมากกว่านั้นนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่า
ครับ
ได้ค่ะคุณธวัชชัยค่ะก็ติดสถานการณ์ต่อเนื่องเนี่ยค่ะแล้วก็กลยุทธ์ในการวาง stop loss ที่ดีที่สุดที่คุณธวัชชัยให้ไว้คือ 1,470 นะคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะเป็นรายละเอียดของคุณธวัชชัยนะคะคุณผู้ชมก็มี product ที่เสริมเติมให้กับนักทุนได้มีทางเลือกในการเทรดจำนวนเงินน้อย leverage สูงแต่ว่าในเรื่องราวของความเสี่ยงใครที่